วันเสาร์ใครเขาทำงาน มื้อนี้ก็พากันมาหาเลาะคือเก่าทุกคน มื้อนี้ก็อยู่ที่อินชอน ย้อนว่ามื้อเช้านี้เถ้าแก่คือโทรมาหากันแต่ 8 โมงเนาะ โทรมาบอกว่ามื้อนี้ก็คือลูกค้าบ่มีเข้างานตอน2ทุ่มเด้อพะนะ มันก็ถืกใจคนมักเลาะอย่างเฮาแหละเนาะ กระเทินได้ตื่นแล้วก็เลยพากันแต่งตัวมาหาเที่ยวแหม ว่าแล้วจักมักบ่มักแหมทุกคน นั่งรถ2ชั่วโมงก็มาเด้ เพราะกว่าสิมาฮอดเนาะ ก็คือพากันมาตั้งแต่ 10 โมง มาฮอดนี่ก็คือเที่ยงพอดี ก็เลยพากันไปเลาะ ย้อนว่ามื้อนี้ก็บรรยากาศมันดีเนาะ อากาศมันแบบมีแดดแบบนี้ ไปหาถ่ายรูปงามๆ มันก็คือถืกเลยล่ะทุกคน ถ้าเกิดว่ามื้อใดเป็นครึ้มๆนะ เฮาก็บ่อยากไปปานใด ย้อนว่าถ่ายรูปบ่งามแหม ถ้าเกิดมื้อใดแดดๆแบบนี้ถ่ายรูปก็คือบ่ว่าสิถ่ายมุมใดก็รู้สึกว่าเจ้าของงามไปเบิดเนาะ บ่แล้วก็ยองเจ้าของอีกแล้วเนาะ ในความคิดเจ้าของก็คือแบบเวลาไปถ่ายรูปมื้อที่มันแดดออกรู้สึกเจ้าของงามก็เลยอยากไปเนาะ ส่วนมากแล้วมื้อใดแดดยามใดก็บ่ได้อยากอยู่ห้องจักเทื่อดอก พอเรามาฮอดเนาะทุกคน คนก็คือหลายๆแหม มื้อนี้ย้อนว่าเป็นวันเสาร์ บ่แล้วเฮาก็คือสิพากันมาหาเกือนกเนาะ อันเกือนกนี่คือไปหาเก็บขนมของเขาเลย คนอื่นเขาเกือแล้วเฮาก็คือเอาขนมเขาที่มันเหี่ยน่ะ นกยังบ่ได้กิน เอามาเกือให้มันเนาะ บ่แล้วก็พากันย่างเลาะไปต่อเนาะ ย่างเลาะแล้วแล้วก็จั่งสิพากันไปหาแนวอยู่แนวกินเด้อบัดนี้ ย้อนว่ายังบ่ทันพากันกินข้าวเลยแหม ย้อนว่ามาตั้งแต่ 10 โมง แต่มันก็คือยังบ่ได้หิวปานใดเนาะ ก็เลยยังบ่ได้พาไปกิน บ่แล้วก็ถืกใจบักคักเนาะ เบิ่งจากหน้าตาแล้วคือยิ้มเปื่อยๆอยู่จนจบคลิปพู้นล่ะทุกคน ก็เว้าเรื่องมาเที่ยวแบบนี้มันถืกใจคนอย่างเฮาอยู่แล้วเนาะ บ่แล้วพ่อบ้านก็คือจ่มคือเก่านั่นล่ะ ตามสไตล์คนบ่อยากไปไสเนาะ คืออยากอยู่แต่ห้องแหม แต่ว่าเฮาก็คือสายมักเลาะ บัดนี้มันไปนำกันก็จ่มกันไปนำทางนั่นล่ะ เวลาอยู่ข้างหน้านั้นก็สิเป็นมินิคอนเสิร์ตเนาะ ส่วนมากแล้วก็สิมีแต่ผู้เฒ่าเนาะที่อยู่แถวนั้นแหม ก็สิมีสองหม่องเด้ มินิคอนเสิร์ตนี่สิมีอีกวังหนึ่งเนาะ เพิ่นก็คือพากันทั้งร้องทั้งเต้นแหม ก็คือพากันม่วนกุ๊บเนาะ พอแต่ย่างลงมาในทะเลเนาะ ก็คือมักมักแหมทุกคน มักบรรยากาศแบบนี้แหม ว่าแล้วอยากสิมานั่งแบบนี้อยู่ซุมื้อเนาะ อยากสิมานั่งโง่ๆอยู่ริมทะเล แต่หรือว่าบ่ได้อยู่ในทะเลก็โง่พอแฮงก็บ่จักดอกว่า ว่าแล้วเห็นทะเลวังอื่นเนาะที่เขาเจ้าไปถ่ายก็คือมีหอยหลายๆ ก็คืออยากสิไปพ้อทะเลแบบนั้นเนาะ แต่ว่าอยู่นี่ก็คือบ่มีแหม มีแต่อันนี้ บ่รู้ว่ามันคืออีหยัง หรือว่ามันสิเป็นลูกหอยน้อยก็บ่จักเนาะ แต่เบิ่งทรงก็น่าสิบ่มีชีวิตรอดอยู่แล้วดอก เฮาเบิ่งแล้วก็ได้ ว่าแล้วพอแต่พากันถ่ายรูปไปถ่ายรูปมา ก็จักคิดใดคิดดีอีหยัง ก็คืออยากถ่ายรูปกระโดดแบบนี้แหมทุกคน แต่ว่าหัวเข่าก็คือบ่อำนวยเนาะ เจ็บเบิดแหม ดีแล้วหัวเข่าบ่ผิดล็อกเนาะ ว่าแล้วมื้อนี้ก็สิพากันเมือเร็วแน่เนาะ ก็คือสิบ่ได้อยู่ค่ำคือคู่เทื่อเด้ ย้อนว่ามื้อนี้เฮายังสิได้กลับไปเฮ็ดงานอยู่เด้ตอน2ทุ่ม ก็สิเมือประมาณ4โมง เพื่อสิกลับฮอดห้องก็ประมาณ6โมงเนาะ พอดีแล้วเพื่อเมือก็คือเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าแพรอีหยังแล้วก็ไปเฮ็ดงานแหม พอแต่พากันถ่ายรูปไปถ่ายรูปมาก็มีเด็กน้อยเกาหลีย่างเข้ามาหา แล้วก็ถามว่าไปถ่ายรูปให้แหน่ได้บ่พะนะ พ่อบ้านของเฮาก็เลยได้ไปเป็นตากล้องให้เนาะ ว่าแล้วมื้อนี้เป็นตากล้องให้เฮาบ่พอ ยังได้ไปเป็นตากล้องให้เด็กน้อยเขานำเนาะ ก็คือใส่กล้องผู้ใดถ่าย เพิ่นว่าเพิ่นก็คือบ่เคยถ่ายจักเทื่อแหม เขาก็คือสอนให้เนาะว่ากดแบบใดแบบนี้แหม เพราะปกติแล้วเฮาคือมีแต่พากันถ่ายโทรศัพท์เนาะ ก็คือบ่เคยถ่ายกล้องจักเทื่อ ในระหว่างที่เฮาถ่าพ่อบ้านมา เดี๋ยวเฮาก็สิมาเก็บบรรยากาศให้เบิ่งเนาะทุกคน เบิ่งติแล้วก็คืองามบักคักเลยเนาะ วิวก็ได้ ย้อนว่ามื้อนี้บรรยากาศดีคือจั่งเฮาเว้านั่นล่ะ มันก็คือบ่มัวเนาะ ถ้าเกิดว่ามื้อใดมันเป็นมืดๆมัวๆ มันก็คือสิบ่งามคือจั่งซี้เด้ แต่นี่บรรยากาศก็คือเป็นตามาถ่ายรูปคือหยังนี่ ว่าแล้วคือถืกแล้วเนาะ มื้อนี้ที่พากันมาแหม พอแล้วพ่อบ้านของเฮาถ่ายรูปแล้วแล้วเพิ่นก็มาเนาะ ก็คือย่างมาไกลเติบอยู่เด้ทุกคน อันนี้เฮาก็คือซูมเข้าเนาะ ย้อนว่าเขาก็คืออยู่ไกลเติบอยู่แหมกับหมู่เฮา พอแต่ขึ้นมาก็คือมาพ้อ รถรางพอดีแล้วก็สิมาเบิ่งเขาเจ้าร้องเพลงเนาะ มาเบิ่งเขาเจ้าร้องเพลงกับมาเบิ่งเขาเจ้าเต้นแหม เบิ่งติละก็คือแบบส่ำกันกับได้ออกกำลังกายเลยเด้เนาะ พอได้ขึ้นมาแล้วบัดนี้ก็สิพากันมาหาแนวกินเด้บัดนี้ ย้อนว่าหิวข้าวแล้วแหม อันนี้ก็สิเป็นโอเด้งไม้ละ 500 แหมทุกคน ก็คือราคาดีงามบักคักเนาะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแต่ว่าก็ขายบ่ได้แพงแหม แค่ไม้ละ 500 วอน พ่อบ้านของเฮาเพิ่นก็จัดไปเนาะ เพิ่นก็กินอยู่นี่สองไม้ 1,000 วอนเนาะ ส่วนเฮาก็คือสิกินเป็นไส้กรอก เพราะปกติแล้วมาแบบนี้นะมักกินไส้กรอกแหม เพราะแถวเฮาอยู่มันบ่ค่อยมีเนาะ ไส้กรอกก็คือบ่ค่อยได้กินปานใด ส่วนมากถ้าเกิดว่าอยากกินก็คือไปหาซื้อตาม GS เอาแบบนี้แหม ไปซื้อตาม GS หรือว่า CU เนาะ แล้วพอตะกินร้านนี้แล้วก็สิหาย่างเลาะกินไปเรื่อยๆนั่นล่ะ ย้อนว่าคืออยากกินข้าว แต่ก็คือบ่ได้พากันเข้าไปกินร้านอาหารแหมทุกคน คือบ่ได้พากันเข้าไปกินข้าวเด้ แต่ก็คือสิหากินแบบนี้ไปเรื่อยๆแหม ก็คือสิหากินร้านนั้นร้านนี้ ก็คือไปหาลองเบิ่งเนาะว่าร้านใดมันแซ่บกว่ากันจังซี่แหม แล้วพอตะพากันกินแล้วก็สิพากันย่างต่อเนาะ ก็มาพ้อรถรางอีกแล้วแหม เหลียวเห็นรถรางแล้วก็คือคิดอยากสิขึ้นเนาะ แต่ว่าเฮาก็คือเคยขึ้นไปแล้วล่ะรอบหนึ่ง แล้วบรรยากาศอยู่นี่ก็สิฟีลประมาณแบบคือจั่งอยู่งานวัดแหมทุกคน ก็คือสิมีคีบตุ๊กตาปาโป่งหรือว่ายิงปืนแบบนี้แหม แต่ก็คือบ่ได้ไปเฮ็ดหยังสักอย่างดอก เฮาก็คือหาแต่แนวกินเนาะ อันนี้ก็คือมาสั่งขนมอันนี้แหม บ่รู้ว่าเขาฮ้องว่าขนมหยัง เห็นเขาเจ้ากินแล้วก็คือแบบมันเป็นยืดๆ คือเป็นตาแซ่บแบบนี้แหม ก็เลยลองสั่งมาลองเบิ่งเนาะ เขาก็สิมีหลายไส้เนาะ พ่อบ้านของเฮาเพิ่นก็คือสิเอาเป็นไส้ครีมนี่ล่ะ ส่วนของเฮาก็คือสิเอาเป็นชีสเนาะ ก็คืออยากให้มันยืดแหม มันก็สิมีทั้งเบิดอยู่สี่ไส้เนาะ สิมีชีส และอันนี้ก็สิเป็นไส้ถั่วดำแหม และอันนี้ก็สิเป็นไส้ครีมเนาะ และอีกไส้หนึ่งก็คือสิเป็นไส้ไข่ดาว เฮาก็คือสั่งมาคนละอันเนาะ ของพ่อบ้านเฮาก็คือสิเอาเป็นครีม ส่วนของเฮาก็คือสิเอาเป็นชีส ย้อนว่าอยากให้มันยืดๆ คือแบบคนอื่นเขากินนะแหม แต่บ่รู้ว่ารสชาติมันสิแซ่บบ่แซ่บเนาะทุกคน พอแต่กินเข้าไปเบิ่งติละก็คือยืดคักเลยแหมทุกคน ก็คือยืดจนแบบกัดก็บ่ขาดเนาะ ก็คือยืดไปเรื่อยๆ ไปเกือบแม่นบ่คาคอเฮาเนาะ เห็นหน้าก็คือสิบ่ซื้อกินแล้ว ไส้นี่ก็คือหาซื้อครีมกินดีกว่าแหม ไส้ครีมมันคือแซ่บเด้ ไปกินนำของพ่อบ้านเนาะ คือรสชาติมันแซ่บเลยล่ะ แต่ว่าไส้ชีสนี่คือบ่ไหวเนาะ ก็คือแบบมันยืดเกินไปแหม เกือบแม่นคาคอเจ้าของเนาะ ก็คือหาแนวยากให้เจ้าของค่ะ กินก็คือได้เอามือเด็ดไปนำเนาะ บ่รู้ว่าคนอื่นเป็นคือกันหรือบ่เด้ ส่วนเฮาเนาะ มันก็คือกัดเฮาสิบ่ขาดเนาะ มันกัดขาดยากแบบนี้แหม ก็คือได้เอามือหยิกออกไปนำเนาะ ก็สิพากันมายืนกินอยู่นี่เนาะ ส่วนพ่อบ้านของเฮาลาวก็คือยังบ่ทันอิ่มเด้ทุกคน ก็คือยังหากินไปอยู่เรื่อยๆเนาะ ส่วนว่าเฮาเนาะคือกะว่าสิอย่าเลยเด้ ย้อนว่ากินอันนี้เข้าไปก็คือรู้สึกว่าอิ่มแล้วแหม แต่ว่าพ่อบ้านของเฮายังมาต่ออยู่ร้านนี้อยู่เนาะ เพิ่นก็คือสิมากินโอเด้งอีกแล้วแหม ส่วนเฮามาร้านนี้คือได้มาเกาลัดเนาะ เบิ่งติละพ่อบ้านของเฮาลาวก็คือยังมาจัดต่ออีกอยู่ เพิ่นก็คือสั่งโอเด้งมาอีกสองไม้เนาะ อยู่หม่องนี้ก็ได้ ย้อนว่ามันก็ไม้ละ 500 วอนคือกัน แต่ว่าบางร้านก็คือขายไม้ละ 1,000 เด้ทุกคน มันก็คือบ่คือกันเนาะ แต่บ่รู้ว่าขนาดมันส่ำกันหรือบ่ พอแต่ย่างออกมาอีกก็คือมาเห็นร้านนี้แบบน้ำซุปมันเป็นตาแซ่บ เพราะมันมีฮอดกระปงกระปู ลาวก็จัดมาอีกสองไม้ แต่ว่าเฮาก็คือกินนำบ่ได้ดอก อิ่ม